สวัสดีครับ พบกับผม Toze Channel ครับกับตอนโต๊สคุยกับประชาชนนะครับ ก็ปกติมีทุกวันอังคารใช่ไหมวันนี้วันพุธแล้วนะครับ 15 มิถุนายน 2565 นะครับหรือปี 2022 นั่นเองนะครับ ก็ เลื่อนมาจากวันอังคารนะครับไปวันพุธเพราะว่าเมื่อคืนผมต้องรอให้ทีมสุดท้าย ก่อนนะก็คือบอลโลก รู้ก่อนว่าเป็นใครระหว่างคอสตาริกากับนิวซีแลนด์นะครับตอนนี้ก็ได้บทสรุปแล้วนะครับเป็นคอสตาริกาแล้วก็ครบ 32 ทีมสุดท้ายไปฟุตบอลโลก 2022 เรียบร้อยแล้วนะครับถ้าไม่มีอะไรพลิกล็อกหรือเปลี่ยนแปลงหรือว่าอยู่ดีๆแบบมีคดีพลิกอะไรอย่างนี้อีกอย่างเช่นอิหร่านกับอิตาลีอะไรเงี้ยเนาะ ก็จะเป็นตามนี้ครับ กลุ่มคือจับฉลากกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับกลุ่ม A ครับ กาตาร์เจ้าภาพนะครับแล้วก็เอกวาดอร์เซเนกัลแล้วก็เนเธอร์แลนด์นะครับซาดิโอมาเน่จะได้เจอกับเฟอร์กิลฟันไดด้วยนะครับผม นะเซเนกัลกับฮอลแลนด์นั่นเองนะครับนัดเปิดสนามด้วยนะนัดเปิดสนามนัดแรกของกลุ่มนี้ด้วย อีกคู่นึงเป็นกาตาร์กับเอกวาดอร์ใช่ไหมเอกวาดอร์เจอเจ้าภาพส่วนเซเนกัลครับจะได้ดวลกับฮอลแลนด์นี่ นะครับ ซึ่ง ผมพูดเกริ่นมาขนาดนี้แล้วแน่นอนครับผมก็จะมีรายการใหม่ครับชื่อรายการว่า World Cup 2022 mania นะครับมี 2022 ด้วยนะ ถ้า World Cup เฉยๆมันจะใช้ได้ทุก ศักราชทุกครั้งที่มีบอลโลกแต่ว่าเราเจาะจง ชื่อนี้เลยครับ World Cup 2022 mania นะครับ World Cup 2022 mania หรือว่าครับ 2022 mania ก็ได้แล้วแต่จะเรียก นะครับ ซึ่งถือว่าเทปนี้เป็นเทปแรกเลยนะ เทปแรกเลย World Cup 2022 mania <laughs> เปิดตัวไปเลยแล้วกันนะครับก็เกริ่นกลุ่ม A ไปแล้วทีนี้มาดูกลุ่ม B บ้างครับ มีอังกฤษอิหร่านสหรัฐอเมริกาแล้วก็เวลส์นะครับผมที่เพิ่ง เข้ารอบมาไม่นานมานี้เองนะครับผม อังกฤษกับเวลส์ครับเป็นเพื่อนบ้านกันด้วยนะครับจะได้ดวลกันนะตั้งแต่รอบแบ่งกลุ่มกันเลยทีเดียว อิหร่านอเมริกาก็ไม่ถูกกันที่ปัญหาเรื่องสงคราม อังกฤษกับอเมริกาก็เป็นเขาเรียกว่าอะไรภาษาที่คน ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าอะไรชอบโต้แย้งกันเพราะว่า ไอ้สิ่งของชิ้นหนึ่งอ่ะภาษาอังกฤษจะเรียกอย่างหนึ่งพออเมริกาจะเรียกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย นะครับอย่างง่ายๆเลยอย่าง รถไฟใต้ดิน นะครับอังกฤษเรียกอะไรครับ Underground พออเมริกาเรียกอะไรครับ Subway อย่างเงี้ยแค่นี้ก็แย้งกันแล้วอังกฤษกับอเมริกา นะครับทีนี้มาดูกลุ่ม C กันบ้างมีอาร์เจนตินาซาอุดิอาระเบียเม็กซิโกแล้วก็โปแลนด์นะครับผม ก็กลุ่ม D ครับเดนมาร์ก ตูนิเซียฝรั่งเศสแล้วก็ออสเตรเลียนะครับฝรั่งเศสกับเดนมาร์กเพิ่งเจอกันนะในยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับเป็นฝรั่งเศสแพ้เดนมาร์กครับ1-2นะครับ แล้วก็ กลุ่ม E ครับ มีเยอรมันญี่ปุ่นสเปนแล้วก็คอสตาริกาครับที่เพิ่งเข้ารอบไปเป็นทีมสุดท้าย นะครับก็คือพอได้ 3-2 นี้ปุ๊บเรารีบมาพูดเลยไหม ไม่รอช้านะครับกับ World Cup 2022 mania ครับ ย้ำชื่อรายการซะหน่อยเดี๋ยวคนจะลืมนะครับทีนี้มาดูกลุ่ม F บ้างครับกลุ่ม F มีเบลเยียมแคนาดา นะครับโมร็อกโกแล้วก็โครเอเชีย นะครับแล้วก็กลุ่ม G ครับบราซิลเซอร์เบียสวิตเซอร์แลนด์แล้วก็แคเมรูนแล้วก็กลุ่ม H ครับโปรตุเกสกานาอุรุกวัยแล้วก็เกาหลีใต้ นะครับโอเคช่วงนี้เราเกริ่นกันมาคร่าวๆนะว่าแต่ละกลุ่มมีใครอยู่กับใครบ้างซึ่งจริงๆแล้วคือจับฉลากไปรอตั้งแต่ธันวาปี 2021 แล้วนะครับนี่ก็ล่วงหน้ามาถึง6เดือนด้วยกันนะครับจนตอนนี้ครับได้บทสรุปไปที่เรียบร้อยว่า32ทีมมีใครบ้างนะครับ แต่จะให้มันกว่านี้เราต้องมีการลองฟันธง นะครับว่าใครจะเข้ารอบหรือว่าจะสูสีหรือว่าจะเบียดหรือว่า 100% เข้าแน่ๆนะครับเป็นยังไงยังมายังไงครับเดี๋ยวรอดูช่วงหน้ากับ Flash Guess ครับช่วงนี้พักก่อนสักครู่นึงครับ